สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยฮานอยสูตร 2 ตัวรูด ในงวดประจำวันที่ 24 มิถุนายน 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผมของงวดประจำวันที่ 23 นะครับผม สำหรับวันที่ 23 นะครับผมแอดมินให้อยู่ที่ 1 กับ 4 นะครับผมสำหรับสายวิ่งสายรูดนะครับผม สำหรับ 1 นะครับผมมา 81 ในรอบเฉพาะกิจ แล้วก็ 01 นะครับผม ในรอบปกตินะครับผม สำหรับ 4 มา 3 4 สายวิ่งสายรูดนะครับผม 3 4 ในรอบพิเศษ สำหรับสายเบิ้ลนะครับผม 77 ในรอบ VIP เมื่อวานนี้โหดมากนะครับผมเบิ้ล3รอบนะ3เด้งนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 24 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม แอดมินจะให้อยู่ที่ 1 นะครับผม 1 กับ 2 1 จะมี 1 2 1 4 1 5 1 6 และก็ 1 7สำหรับ 2 นะครับผม 2 3 2 4 2 5 2 7 แล้วก็ 2 8 สำหรับตัวกันนะครับผมเป็น 4 7 เบิ้ล 1 1 2 2 4 4 5 5 และก็ 8 8สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 6 1 2 3 1 4 025 และก็ 128 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ